นะครับ เป็นผู้กำกับการสองกองบังคับการป้องกัน ปราบปรามการทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับ ซึ่ง
ครับ
รับผิดชอบนะครับดูแลความผิดที่เกี่ยวกับภาษีอากรทุกประเภท นะครับ สืบเนื่องจากเราเนี่ยได้มีการตรวจยึดสินค้านะครับ เป็นลำโพง Marshall นะครับ จาก เป็นตึกแถวนะครับในย่านเมืองทองนะครับ จากการสืบทราบของสายลับเนี่ยเราก็นำนำหมายค้นเข้าไปตรวจค้นเนี่ยจนค้นพบลำโพง Marshall เนี่ยซึ่งมีจำนวนถึง หกสิบสี่ ชิ้นนะครับ ซึ่ง ในความผิดเบื้องต้นเนี่ยเขาไม่สามารถแสดงหลักฐานการชำระภาษี
อืม
ในการนำเข้านะครับให้ทางเราได้เลย
ครับ
นะครับ ซึ่งเราเชื่อว่าสินค้าพวกนี้น่าจะเป็นสินค้าที่ มีการลักลอบนำเข้ามาโดยโดยชำระภาษีหรือว่าหลีกเลี่ยงการเสียภาษีโดยไม่ถูกต้อง
ครับ
ด้วยตัวลำโพงเนี่ยมันมีเรื่องของยี่ห้อหรือเครื่องหมายการค้าเนี่ย
อืมครับ
ซึ่ง เราอ่ะไม่ใช่ตัวแทนสิทธิ์ เราก็เลยอยากขอความร่วมมือกับบริษัทตัวแทนสิทธิ์ซึ่ง วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ให้ความร่วมมือเนี่ยมามาตรวจสอบว่าสรุปแล้วลำโพงตัวนี้ มันเป็นของแท้หรือหรือของปลอม
ครับ
เพราะว่า Marshall ที่มันขายในท้องตลาดของปลอมก็เยอะแยะถูกไหมครับ
ครับ
ก็ก็อยากจะรบกวนพี่เนี่ยให้ช่วยตรวจสอบนิดนึงเพราะมันก็มีผลต่อความผิดในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหา
อาชิตพัฒน์เพอวันนะครับเป็นตัวแทนของบริษัทผู้นำเข้าแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยของลำโพงบลูทูธยี่ห้อ Marshall นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วก็ได้เป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ผมจะได้มีโอกาสใช้ความรู้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่นะครับเรื่องของที่เราเป็นผู้นำเข้านะครับเราเราจะสามารถรู้ดีนะครับว่าสินค้าประเภทไหนของ Marshall นะครับเป็นสินค้าที่ปลอมสินค้าที่แท้หรือสินค้าที่หลีกเลี่ยงภาษีการนำเข้านะครับนี่ยินดีครับผมสามารถที่จะ ช่วยตรวจสอบนะครับแล้วก็ช่วยสนับสนุนทางราชการนะครับเพื่อที่จะสามารถ เห็นแล้วก็ รับรู้ได้ถึงความถูกต้องของมันนะครับเพื่อให้เพื่อให้สามารถช่วยทางทางราชการได้นะครับรุ่นของที่เป็น Acton ทู นะครับ แล้วก็ตัวนึงก็คือตัวที่เป็นในตัว Cable ทู นะครับ Acton ทู ตัวนี้จะเป็นสินค้าที่เสียบไฟบ้าน นะครับแต่ว่าถ้าเป็นในตัว Cable ทู นี้นะครับจะเป็นสินค้าที่สามารถหิ้วนะครับชาร์จแบตเตอรี่ได้หิ้วไป hang out ต่างๆข้างนอกได้นะครับ ผมจะเน้นสองตัวนี้เพราะว่าสองตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างมีความต้องการในตลาดสูงมากนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับเอากล่องตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ Acton ทู นะครับ ในก่อนอื่นนะครับเราจะดูจาก สภาพลักษณ์ของกล่องภายนอกก่อนนะครับว่า มีโอกาสนะครับที่เป็นของปลอมหรือของแท้แค่ไหนนะครับ สมมุติถ้าเราดูจากไอตัวสภาพกล่องนะครับ จะสังเกตว่าลักษณะของการสกรีน นะครับของสีต่างๆนะครับ จะมีความคมชัดของตัวนี้นะครับจะมีความคมชัดนะครับดูเสมือนเป็นของแท้นะครับ สังเกตนะครับเรื่องของความเข้มนะครับของสีครับของความคมชัดต่างๆนะครับ ถ้าเป็นจากประสบการณ์ผมถ้าช็อปของปลอมอะครับกล่องพวกนี้มันจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันจะแบบภาพเบลอๆภาพไม่ค่อยสวย
การพิมพ์ไม่ชัดเจน
นะครับ การพิมพ์ไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็ ลักษณะของกล่องนะครับ สังเกตว่ากล่องเนี่ยจะไม่เห็นแนวสัน กระดาษ
ครับ
นะครับจะสังเกตมันจะเรียบมากเห็นไหมฮะ ถ้าเป็นของปลอมมันจะเห็นแบบแนวสัน
เป็นลอนขึ้นกระดาษใช่ไหม
ลอนลอนขึ้นใช่ครับนะฮะ
อ๋อครับ
นะครับนี่คือในเบื้องต้นก่อนนะครับแล้วก็ สองก็คือดูจากหมายเลขเครื่องนะครับก็คือว่ามันจะมีตัวที่เป็น ตัวที่เป็นชื่อรุ่นนะครับแล้วก็เป็นบาร์โค้ดนะครับแล้วก็จะมีบาร์โค้ดแล้วก็เป็นหมายหมายเลขเครื่องนะครับ ตัวหมายเลขเครื่องตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัวแค่บอกแค่ว่าเครื่องนี้นะครับมันมีหมายเลขเครื่องอยู่นะครับแต่ว่าในสมัยใหม่ปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยเครื่องปลอมเองก็พยายามที่จะ copy หมายเลขเครื่องนะครับแล้วก็มามาทำสติกเกอร์เองอะไรประมาณนี้ครับ นะครับดูเรื่องเกี่ยวกับไอตัวสติกเกอร์นะครับ นะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ นี่ครับสังเกตนะครับข้างในข้างในจะมีลอนๆใช่ไหมครับแต่ข้างนอกเนี่ยจะไม่มีลอนเลยนะครับ จะเรียบนะครับนี่คืองานคุณภาพนะครับสรุปแล้วก็คือถ้าผมดูจากสภาพนะครับ ทุกอย่างนะครับของแท้นะครับแต่ว่านำเข้ามาไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับไม่ไม่มีการแสดง ตาม ในเรื่องเอกสารมอกในการนำเข้าสินค้านะครับไม่ได้สำแดงจากศุลกากรอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ครับ ก็อยากฝากถึงพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับ สินค้าลำโพงบลูทูธที่เราเห็นตรงนี้นะครับ เป็นสินค้าแท้นะครับ แต่ว่า มีการนำเข้ามา จำหน่ายในประเทศไทยโดยผิดกฎหมาย นะครับ อีกทั้ง ตรวจสอบแล้วเนี่ย สินค้าพวกนี้ไม่ได้มีมาตรฐานอุตสาหกรรม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนที่ซื้อไปเนี่ย อาจจะรับความเสียหายจากการที่ไม่รับการ ประกันความเสียหายนะครับ จากบริษัทผู้นำเข้านะครับ เนื่องจากสินค้าตัวนี้ตัวแทนผู้นำเข้าเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้ผู้นำเข้ามาเองนะครับ เพราะฉะนั้นประชาชนก็อยากฝากเตือนประชาชนให้ซื้อสินค้านะครับ จากตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้องนะครับ ท่านจะได้รับ การประกันในกรณีเกิดความเสียหายนะครับอีกอย่างหนึ่งครับสินค้าพวกนี้มีการหลบเลี่ยงภาษีนะครับทำให้รัฐเนี่ยเสียภาษี นะครับจากการจัดเก็บรายได้เพื่อนำไปบริหารประเทศเรานะครับก็อยากฝากพี่น้องประชาชนไว้นะครับการนำเข้าโดยผิดกฎหมายเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยกรณีที่ไม่ได้ผู้นำเข้าเองเนี่ย ก็จะถูกดำเนินคดีตามพรบศุลกากรนะครับ มาตราสองสี่หกนะครับคือเป็นผู้ช่วยจำหน่ายนะครับซื้อหรือรับไว้ด้วยประการใดๆซึ่งสินค้า ที่หนีที่หนีภาษีหรือชำระภาษีไม่ถูกต้องเข้ามานะครับ มีโทษจำคุกห้าปีนะครับและปรับ ไม่เกินสี่เท่าของราคาสินค้ารวมอากรที่ที่ที่ขาดนะครับแจ้งมาที่ เฟซบุ๊กนะครับ นะครับกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
ของผู้ผลิตนะครับของ Marshall นะ นะครับดูตัวอันนี้เหมือนเดิมนะครับว่ามันจะมีโลโก้อยู่แล้ว อี เอส ซี หนึ่งเก้าหกสอง นะครับ ในนี้ในนี้ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ มันจะมีสองแบบนะครับก็คือเป็น Quick Start Guide นะครับคู่มือการใช้งาน กับอีกอันหนึ่งก็คือเป็น Legal แล้วก็ Safety นะครับคู่มือเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เป็นพวกลิขสิทธิ์ต่างๆในนี้นะครับ
ถ้าเป็นบริษัท dealer นำเข้าจะคู่มือจะมีภาษาไทยไหมครับ
เอ่อในนี้ในนี้มีพิมพ์ภาษาไทยอยู่แล้วครับ
อ๋อจะมีทั่วเลย
ใช่ครับว่าเราเราทำเป็น global
เอาทำตั้งแต่
global
เราเราทำเป็น
ตั้งแต่
global manual
โรงงานผลิตออกมาเลย
ใช่ถูกต้องครับ
คือแต่ละเครื่องก็จะระบุว่าสมมติในประเทศไทยก็จะมีภาษาไทยเข้า
มันจะมี เอ่อมันทุกทุกอันทุกอันนี้มันจะแบบพิมพ์แบบเป็น
เข้ามา
global ทุกภาษา
แสดงว่าทุกประเทศที่ได้รับก็จะมีเมนูภาษาไทยเหมือนกันใช่ไหมครับเป็น manual
ใช่ครับมันเป็นแค่บางส่วนอยู่ข้างในในในคู่มือมันนะครับ
ครับ
นะครับในนี้นะครับ ตัวสินค้านะครับอืมดูจากสภาพหนังนะครับ ดีมากๆนะครับดูหนังการเย็บต่างๆนะครับ ดูปุ่มต่างๆนะครับ โอเคนะครับ สังเกตนะครับงาน ดีมากนะครับ ส่วนกระจังหน้านะครับ ก็เป็นกระจังหน้าเป็น เอ่อเป็นเส้นใยถักนะครับแล้วก็จะมี เอ่อตัวโลโก้ของ Marshall อยู่ครับสังเกตว่างานงาน งานต่างๆค่อนข้างดีนะครับ นะครับ ของ Marshall จะมีเอกลักษณ์ตรงนี้ครับว่ามันจะมี รอย รอยเอ่อเขาเรียกว่า รอยประกบของหนังนะครับ ทุกๆเครื่องเลยมันจะมีแบบนี้หมดเลย นะครับมันเป็นเอกลักษณ์แล้วกันนะครับ
อืม
เอกลักษณ์เลยเออเมื่อก่อนเนี่ยลูกค้าอาจจะบ่นว่า
ทำไมมีรอยต่อ
ทำไมมีรอยมีรอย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 ติดนะครับ ทุกวันนี้ลูกค้าจำได้เลยว่าอ๋อต้องมีรอยติดนะถึงจะเป็น Marshall นะครับ งานดีนะครับ งานเหมือน เป็นของแท้ได้เลยนะครับตอนนี้สภาพหนังต่างๆนะครับ แต่ว่าถ้ามีจุดสังเกตนะครับ เนื่องจากถ้าเรามองดูนะครับเวลา เวลาที่นำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับเราจะมีสติกเกอร์อยู่ติดตรงนี้อยู่นะครับแสดงตามหมายเลขมอก
มาตรฐานอุตสาหกรรม
นะครับมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็จะมีชื่อบริษัทผู้นำเข้า แล้วก็ประเทศที่ผลิต
อืม
นะครับก็คือโรงงานที่ผลิตนะครับมันจะมีโชว์อยู่สองส่วนตัวนั้นนะครับก็คือว่าโรงงานผู้ผลิต นะครับแล้วก็มีชื่อผู้นำเข้าแล้วก็มีตรามาตรฐานอุตสาหกรรมครับเราจะมีสติ๊กเกอร์ติดด้านหลังนี้นะครับถ้ามีเนี่ยแสดงว่าเป็นเครื่องที่ถูกนำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็มีการสำแดงเอกสารมอก.มาตรฐานต่อศุลกากรอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ ทุกๆเครื่องนะครับที่มีมอก.เราจะต้องมีการยื่นนะครับเขาเรียกว่า submit เอตัวเอกสารใบอนุญาตนะครับซึ่งเรามีเพียงบริษัทเดียวที่เรามีนะครับบริษัทอื่นไม่สามารถมีได้เพราะว่ามันจะเป็นมันจะต้องมีการขอเฉพาะนะครับซึ่งเราจะมีแล้วเราจะมีการส่งเอกสารตัวนี้ผ่านทางระบบให้กับทางมอกสมอครับนะครับก่อนที่จะส่งต่อให้กับทางกรมศุลกากรตอนที่สินค้าเข้ามาในประเทศนะครับก็จะถูกเสียภาษีตามกฎหมายนะครับ เอ่อเรื่องแรกนะครับที่บอกครับว่ามีหมายเลขเครื่องนะครับถูกต้องนะครับแต่แค่ว่ามีไม่มีตาของมอกที่ต้องติดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับถ้าดูจากสายไฟนะครับ สายไฟกันจริงแล้วของที่ถูกต้องนำเข้าถูกต้องตามกฎหมายอะครับ ที่ขายในตลาดสายไฟตรงนี้นะครับมันจะมีเป็นสายไฟที่มีมอกด้วยสังเกตนี่ไม่มีมอกนะครับ นะครับ ก็แสดงว่าเครื่องนี้ถ้าผมดูจากสภาพทั่วๆไปแล้วนะครับ ดูจากวัสดุนะครับดูจาก ข้อมูลต่างๆนะครับดูจากลักษณะต่างๆนะครับ เป็นของแท้ แต่ว่าของแท้
เป็น
แต่ว่าไม่ได้ถูกนำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายตามช่องทางปกตินะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ดูนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวที่สองนะครับเอ่อเราเรียกว่าเป็น Marshall Cable ทู นะครับเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆนะครับ ในท้องตลาดนะครับ ถ้าดูจากลักษณะภายนอกนะครับรูปของกล่องนะครับ สังเกตเกิดมีความเรียบนะครับของตัว ของตัวกล่องเองนะครับไม่มีสันไม่มีโครงกระดูกอะไรนะครับ งานคมชัดนะครับ สีเข้มนะครับ นี่ครับมีสเปคมีข้อมูลเกี่ยวกับตัวสินค้าอยู่นะครับ แล้วก็สุดท้ายมาดูตรงด้านท้ายเครื่องนะครับ ในนี้ก็จะมีระบุนะครับเรื่องของไอตัว รุ่นนะครับแล้วก็หมายเลขเครื่องนะครับ
ตรงนี้ท้องตลาดราคาอยู่เท่าไหร่ครับเอ้ยท่านถ้า dealer เข้าเอาเข้ามาครับ
<laughs> เดี๋ยวรบกวนไปดูตามช่องทางแล้วกันนะครับ
โอเคครับ
โอเคนะครับ กล่องนะครับสังเกตนะครับ เรียบนะครับ งานดีนะครับ มีตาโลโก้อยู่แล้วนะครับ ทุกๆกล่องมันจะมีตาประทับนี้อยู่แล้วนะครับ เพื่อบอกปีของ Marshall นะครับ โอเคตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีสายหิ้วนะครับ มาดูข้างในนิดนึงครับ เหมือนเดิมนะครับ เราจะมีตัวคู่มือนะครับ เป็นคู่มือ Quick Start Guide แล้วก็เป็น Legal and Safety นะครับ คู่มือการใช้งานแล้วก็คู่มือเรื่องความปลอดภัยนะครับ การในการใช้สินค้านะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูสภาพนิดหนึ่งนะครับ สภาพ หนังต่างๆนะครับ การเย็บการอะไรต่างๆนะครับ การประกอบของรุ่นนี้นะครับ เรียบเนียนนะครับ นะครับ เราเราจับแล้วจะไม่รู้สึกว่ามันสะดุดอะไรนะครับ มันจะเรียบนะสังเกตนะครับ มันจะเรียบเนียนเลยนะครับ ไม่ได้แบบติดหรือสะดุดหรือบาดมืออะไรนะครับ ทุกอย่างจะเนียบ นะครับ ปุ่มกดต่างๆนะครับ นะ ตัวนี้ก็จะมีไฟโชว์แสดงสถานะของแบตเตอรี่นะครับ เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เอ่อ
ครับ
portable ที่เคลื่อนไหวได้เคลื่อนย้ายได้นะครับ ก็ชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ ดูหนังในนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับ ดูกระจังนะครับ สังเกตกระจังไม่บุบนะครับ หรือบุบน้อยมาก นะครับ ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยเรากดปุ๊บมันจะโป่งโป่งโป่งขึ้นขึ้นลงเลยนะครับสังเกตงานงานค่อนข้างแข็งแรงนะครับ โลโก้นะครับ เรียบเนียนนะครับ เหมือนกันครับเหมือนเดิมครับ ก็คือรอยตะเข็บรอยรอยติดนะครับ มีอยู่ทุกๆตัวนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ นะครับ ดูหนังดูอะไรทุกอย่างสวยงามนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังนิดนึงนะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับรุ่นตะกี้นะครับ ก็คือว่า เอ่อ ไม่มีไอตัวสติกเกอร์ที่แสดงมาตรฐานอุตสาหกรรมมอกนะครับ มีหมายเลขเครื่องชัดเจนนะครับ งานเรียบเนียนนะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวสายไฟเองก็ ไม่ได้มีมาตรฐานมอกนะครับ ซึ่งปกติแล้วมาตรฐานมอกจะไม่ใช้ปลั๊กแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่ใช้ นะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะมนนะครับ ถ้าเป็นของปลอมก็จะเป็นเหลี่ยมหน่อยนะครับ เป็นเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมขอบนะฮะ แต่ว่านี้จับปุ๊บมันจะมนมากนะครับ ตรงนี้ครับ จะมนนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไปขอบตั้งนะครับ โอเคครับ ตัวนี้เอ่อสรุปแล้วก็คือถ้าผมดูจากสภาพนะครับ